ตกปลาตกปลา นี่ปูปูปู
เอาทิ้งดีกว่า
ฉลาดรู้จักหยิบออก
อุ้ย ไม่กูด หืมไปแล้ว ไม่ไหวแล้วไปแล้วกลัว เอ้ย ใครไป ยุตะ อี
เก่ง
ความตกปลา หนูขอประมาณสัก
มาน้ำมาน้ำ
สนุกจังเอ่ย สนุกจังเอ่ย
เก่งมากไอ้กุ้งกุ้ง
อยู่ที่สิบเซน
เฮ้ย <laughs> กุ้งหล่น
อยากโดนตีป่ะ อยากครับพี่ชาย
อืม หัวเราะจอมปลอมมาก หัวเราะปลอมมาก มาน้ำมาน้ำ อุ้ย นี่นี่
เด็ดในนี้ดีกว่า
เก่งมากเอาตัวอะไรอีก
ของหน้าโคตรเปรี้ยว
<laughs>
ไม่เป็น
ทำไม
ใช่อย่างน้อย อย่างนั้นมันดูเป็นล้อ
ตุ้ม
ผมเชื่อ ขอดูหน่อยว่า
ปลาดาว
ไม่ได้บูลลี่ไม่เหมือนสัตว์ประหลาด
ปลาดาว
ตรงนี้เหมือนโดเรมอน
ตุ๊บ
ตรงนี้เหมือนสัตว์ประหลาด
เอ้ย
ตัวนี้ก็ไม่เห็นตาแล้วพี่
<laughs>
เนี่ย มันปิดตาไว้ไม่ใช่ผมบังตา ทำไมจมูกมันใหญ่อะ
ตุ้ม
จมูกนะ
โอ้
ไม่ใช่นี่มัน
ปลาปลา
ตามันปิดตาไว้อยู่ อ๋อ
ทางนี้ทางนี้
แต่ไม่ใช่
เอ้ย อ่ะปลาดุกปลาดุกปลาดุกของขวัญปลาดุก ลงทะเลปล่อยลงทะเลทะเลอยู่นี่ทะเล <laughs> อืมเก่งมากเต่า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 มาเต่า ทะเลทะเล เฮ้ย ปลาดาบปลาดาบเฮ้ยยังอยู่เลยเอาไปปล่อยทะเล โอเคปลาดาบปลาดาบ เก่งมากเอามามาช่วยตุบ หอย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  ทำไมไม้มันเหลือสั้นอย่างนี้ล่ะลูก ไป ไป ปล่อยปลาโอ้ no โอ้ no ทำไมมันไปอยู่ข้างนอก อ่ะ
เสร็จแล้ว แปลว่าเป็นครอบครัวหรือเปล่า เอ้ยนี่ดีกว่าโจทย์พี่ก้าวเป็นครอบครัวดีกว่า
ขอบคุณค่ะหมดแล้วหมดเลยทำหมดเลย